สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขวิ่งนะคะบนล่างตัวเดียวนะคะสามสูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะคะ งวดที่แล้วนะคะซื้ออะไรก็ได้นะคะขอให้มีนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดให้ไปนะคะที่หกนะคะ เป็นสูตรที่สถิตินะคะเดินยาวนะคะสูตรนี้เนี่ยก็ลงที่ ทาง เฟซบุ๊ก ให้ด้วยนะคะก็ สถิติค่อนข้างที่จะยาวกว่าเพื่อนเลยนะคะก็คือยี่สิบแปดงวดนะคะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะขอให้มีหกงวดที่ผ่านมานะคะข้างบนออกแปดสี่สามนะคะส่วนข้างล่างนะคะหกหนึ่งนะคะก็งวดนี้นะคะออกมาที่ข้างล่าง ส่วนนะคะ แต่ว่าสูตรแรกเนี่ยจะเป็นนะคะมาได้ที่ร้อยสิบหน่วยนะคะสูตรนี้นะคะ ส่วนอีกสองสูตรหลังเนี่ยเรามาเน้นนะคะที่สิบหน่วยนะคะ ก็ชนกันนะคะที่สามแอนเลือกมาที่สามนะคะตามความชอบส่วนตัวเลยนะคะสถิติของสองสูตรนี้นะคะยี่สิบงวดนะคะ ข้างบนนะคะออกแปดสี่สาม ข้างล่างหกหนึ่งนะคะสามตัวชนของเรานะคะก็เข้ามาที่ข้างบนนะคะ ซึ่งที่แอดทำให้เพื่อนๆงวดที่ผ่านมานะคะวิ่งบนล่างนะคะหกสามนะคะ แปดสี่สามนะคะหกหนึ่งนะคะเขาไม่ได้มาด้วยกันนะคะแอดชอบนะคะข้างล่างนะคะคู่ชุดหกสามด้วยนะคะสามเนี่ยก็ชอบข้างบนด้วยนะคะก็เลยคิดว่า ถ้าสมมุติว่าหกมาเนี่ยหรือว่าสามมาเนี่ยน่าจะมาที่หกสามข้างล่างแบบนี้นะคะแต่ว่าสามเนี่ยก็ชอบข้างบนด้วยแบบนี้นะคะก็งวดนี้เนี่ยเขามาแยกกันนะคะที่จับคู่ชุดเนี่ยไม่มานะคะเราจะมาตามต่อนะคะทั้งสี่สูตรเอ้ยทั้งสามสูตรเลยนะคะ เรามาดูจาก สูตรแรกก่อนนะคะสูตรที่เดินยาวที่สุดนะคะมาได้ทั้ง หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะข้างบนข้างล่างนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนสามครั้งร้อยบน สิบบนสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองหกครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่ห้า ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะแปดบวกแปดเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกห้า เดี๋ยวบวกใหม่นะคะแปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกห้านะคะ เท่ากับแปดนะคะเราจะได้นะคะเลขวิ่งบนนะคะล่างนะคะร้อยสิบหน่วยบนล่างนะคะมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะคะแปดนะคะในงวดนี้นะคะซื้ออะไรก็ได้นะคะขอให้มีแปดนะคะในงวดนี้นะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะธันวาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสูตรนี้ของเรานะคะจะเดินต่อไหมนะคะเดินมานะคะหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะจะเดินต่อไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆชอบแปดนะคะเสร็จแล้วเรามาดูสูตรนี้นะสูตรนี้เนี่ยยี่สิบงวดเนาะ งวดที่แล้วมาที่ข้างบน สูตรที่สองนะ เราจะได้นะคะ สูตร หลักหมื่นสิบบนสิบล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เก้า หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกแปดเท่ากับสองสองบวกห้า เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเก้านะคะเท่ากับหกนะคะเราจะได้นะคะเลขวิ่งนะคะบนล่างสิบหน่วยนะคะหก สูตรที่สามนะคะหลักพันสี่ครั้งสิบบนสามครั้งสิบล่าง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองอ่าไม่ใช่นะ สิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สอง หน่วยไม่มีนะคะ หกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองเราจะได้นะเลขวิ่งบนล่างนะเน้นสิบหน่วยนะคะที่สองนะคะ เพื่อนๆนะชอบตัวไหนนะคะงวดนี้เนี่ยได้ทั้งหมดนะคะ ถึงสามตัวเลยนะคะก็คือ สูตรเก่าของเราแปด สูตรที่เดินยาวที่สุดนะคะแปด ไม่ใช่สูตร อ่าอันนี้มาได้ที่ร้อยสิบหน่วยบนล่างนะคะ แปดนะคะ เสร็จแล้วนะถ้าวิ่งบนล่างห้าสิบหน่วย ได้ที่หกกับสอง เพื่อนๆต้องเลือกเอานะคะในงวดนี้นะคะ ชอบแปดเลือกแปดนะคะชอบหกเลือกหกชอบสองเลือกสองนะคะ ในสามตัวนี้เนี่ยถ้าจับวินกันนะคะ คู่ชุดสองตัวบนล่างนะคะแอดมองว่านะคะ ก็จะต้องเป็นที่คู่คู่นะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ยแอดชอบนะคะที่ คู่คี่ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยนะคะฉะนั้นแอดจะไม่จับคู่ชุดให้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะเลือกแปดก็ชอบแบบชอบแปดก็เลือกแปดชอบหกก็เลือกหกนะคะชอบสองก็เลือกสองนะคะ ว่าตัวไหนนะคะจะมาที่ข้างบนหรือว่าข้างล่างนะคะก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ